ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ พาพี่น้องมาเชยชมบรรยากาศใต้เวทีค่ะ ป้านล็อกนี่แม่คือสมแขวแท้ ป้าดพี่น้อง คือยวดกี่แต่สันเดอ้ายสมแขวน้ำจะคำก่อนพี่น้องมาเด้อบอกินบะขามป้อมแก้ไอ ก็สิเป็นแฟนเพลงกันมาขากฝากบอดบอดกันเลยมาฝากให้เฮาเนาะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ไอ้สม ขาป้อม เฮ็ดหยังกัน ถ่ายลงให้พี่น้องแล้วเบิ่งแล้วเนาะว่า ความจริงครูปลอใส่เราเป็นยังไง ใจร้ายมาก
กับพี่บ้าพร้อม
ใจร้ายเหรอที่ว่าเราก็โหนหน้าโหนหลังนี่นะพี่น้อง วิญญาณลิงแล้วเขาสิงนี่นี่
ตายพูดก็โอ้กูเสียใจหลาย
กินเฟลเซเว่น
สุดแหม กินดีละค่ะเลย กินมะนาว อุ้ยปวดแขนเสีย
กินเลมอนมะนาวนะแม่
นี่พี่ปอ ฮะ จุนี่มันเดี๋ยวใจได้หนีรับเชิญนะโอ้ยเศร้าหัก
ชุดหลากสี colorful เขาเอิ้น colorful แม่มันสวย เสบทอง มาละพี่น้อง สาวหอมห่างหายไปอาทิตย์กว่าๆเป็นสองอาทิตย์มุนตี
งานมา
เพิ่นกลับไปพักผ่อนอยู่บ้าน
ท่อนร่าง
เพื่อนนั่นกลับไปพักผ่อน พักร้อน
ท่อนร่างแต่อกหักพี่น้องก็เลย ร่างพักร้อน อกหัก
กลับไปพักทำใจ
กี่ทุกตาลาย กี่ทุกตาเรียกตาบัน
บอกว่าอย่ารักแขกอย่ารักแขก
กลับมาทวงบัลลังก์แล้วค่ะ
กลับมาทวงบัลลังก์แล้วค่ะเจอเลย
วันนี้วันแรกค่ะมาแล้ว มาหลายๆด้วยพี่น้องด้วย
เต็มที่บ่ต้องห่วง
ลานกว้างค่ะสะดวกสบายกว้างขวางมากเลย
ตากสุดตากหยังพี่น้องค่ะบางคืนนี่พ่อนพ่อฝุ่นอยู่หมอชิดมาแบบกระทันหัน ชุดนี้กับบางบางชุดนี่ก็จะเก็บทันพี่น้องแต่ว่าคนนี่เก็บไม่ทันเลยค่ะเมื่อวานน่าสงสารมาก พี่น้องเบิ่งขน ตากขนตากหยังมื้อนี้ ขนนี่คือเก็บบ่ได้ทันเลยค่ะพี่น้อง ซ้ำกันกับไก่ตกน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันพุ่นนะ สัวมันสิฟื้นขึ้นมาได้เด้ ความอลังการหน้าเวที เก็บบ่ทันค่ะเมื่อวานมันมาช่วงเพลงบอสพอดีพี่น้องนี่ช่วงชุดนี้ขนบอสนี่ คนนึกว่าไก่ตกน้ำ เอาบ่ทันพี่น้อง บรรยากาศไต่ห่าน ตอนนี้เวทีเสร็จแล้วค่ะรอแค่ติดไฟประดับไฟค่ะพี่น้องค่ะ พูดว่าแดดตอนเย็น รู้สึกว่าแดดแรงนะตอนเย็นเนี่ย ร้อนมากแม่
รับสายอีแบงค์หน่อยด่วนเลย หรือโทรไปหามันก็ได้ด่วนเลยเพราะมันจะไปซื้อให้วันนี้
แต่เรียตูนคุณหายเนาะ ก็ต้องมาเคาะให้มันฟูบ่แม่
อันนี้พอแล้วเด้ เพิ่มข้อหมดแล้วเด้ ไม่หมดแล้ว เขาจะเอาหน้าไปหยาหยาหยาเจ้าโกยโกยโกยก่อน
ต้องเอาใดดังทางอีกบ่แม่
ไม่ทางแล้วหลดหลดหลุดทางค่ะ
หมดเวลาทาง
หมดเวลาทางค่ะ
ตากยักสองแดดเนาะ
ถ้าทางก็เต้นพรุ่งนี้แหละค่ะ
พรุ่งนี้ก็ตากอีกได้ไหม ถือฝนพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้ถือฝนแบบกระทันหันเอาบ่ทัน
เนี่ยเอาฝั่งตรงนี้ไปไปตาก
มาคือเมื่อคืนนี้บ่ไหวอีหลีมาแบบบ่มีเข่าโค้งบ่มีอีหยัง บึ้มมาอยู่รอบเดียว พี่แอดมินคนใหม่ เน็ตมีไหมวันนี้สวัสดีค่ะพี่น้อง
เน็ตโอเคอยู่นะคะวันนี้ กำลังลงคลิปเลยค่ะ
<laughs> บรรยากาศหลังฮ้านค่ะ วันนี้คือทีมงานคือ standby พร้อมเป็นพิเศษพี่น้องเพราะว่า ทุกคนต้องเตรียมมาตากชุดตากหยังสินะพี่น้องเพื่อความพร้อมมื้อนี้ทุกคนก็สิตื่นตะเวนแน่สิเนาะค่ะ มาเตรียมตัวมาเตรียมตากชุดตากหยังสิเนาะพี่น้อง มื้อนี้ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตากลูกตากโอ๊ยมากิน ย่างเข้ามานี่คือกินมะนาวเลมอนแท้ <laughs> กินอูมามิให้ กินมะนาวเลมอนกินแบบ อูมามิ ออกกล้อง
อย่านะครีมอยู่นะ มันทาครีมอยู่นะ
ไปยางรถแต่ก็จะไปยางเองอยากกินน้ำชาไข่มุก
มันมีอยู่บ่ชาไข่มุกเวียดนามโลตัส เอามีแต่กาแฟบ่แม่นบ่ มีแต่กาแฟโลตัสแม่นติ
นี่อันนี้ก็จะกินตัวแม่
มันเป็นโลตัสกลางๆนี่มันโลตัสใหญ่
รถตัดจิ๋วจิ๋วบ่จิ๋วไปได้ดอก
โลตัสกลางแหม่
รถตัดกลาง
เออ ฟังนี่มันเป็นร้านตำบักหุ่งเอาไปกินตำบักหุ่งบ่
โอ้ย
ตำบักหุ่งแบบไฮโซเด้แบบนั่งแบบกินผู้ดีในร้านน่ะ
กระซังเป่าไม้คนละเป่าเชิญคนละทางค่ะ
<laughs> ดูถูกฉันกินกาแฟเซเว่นอยู่เด้อพี่ ฉันกินออกคาเฟ่อยู่นะแม่
คาเฟ่อะไรมา
ออกคาเฟ่จ้า เห็นไหมนี่ออกคาเฟ่เซเว่นน่ะเออ
สีกาแฟเซเว่นเป็นยังไง
ไม่หลอนยังหลอนต้องกินแบบชานมไข่มุกแก้วละสิบบาทเดี๋ยวเขาปั่นมาแล้ว อันซุเขาปั่นมาแล้วแล้วก็ตักเอา นั่นล่ะ
เหมือนเลย
เอาคนท้องคือมาเฮ็ดงานได้บ่เข้าใจ
สิใกล้คลอดแล้วล่ะ
บอกว่าจะกินเวทีลงไปเห็นบ่
เฉพาะหล่นเวทีของ
เออ
อย่าให้เดี๋ยวหูเล็กนะมึงมีอันร้อยไหมน่ะ เอ๊ะโอ้ยเหรอ เจอว่าจะเจอ เจอจะเจออยู่บ่
หลอกลวงคาเฟ่กำลังเปิดแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าสุมินตราคาเฟ่ตัวนี้นึกว่าหลอกลวงคาเฟ่
งดหลอกลวงค่ะ
ไม่ได้ต้องหลอกลวงขายไม่งั้นเราขายไม่ได้ นี่ มาม่าเนี่ยเขาบ่เบิดอายุก็บ่มาขายนี่
แต่หมูเขียวข้าวเหนียวบูดเขายังขาย
ปีกไก่สามมือจ้องมาขายในห้องขายเต๋ มีป้ายพร้อมที่ดินพี่น้องคะเพื่อนน่ะเฮ็ดดีคัก สุมินตราคาเฟ่
จะทำการหลอกลวงตัวมือนี่ ใช่ไหมเป็นยังบุญยังคุณบอกว่าไม่ได้เปิดร้าน
ร้านเซเว่นเปิดใหม่
บริการยี่สิบสี่ชั่วโมง ยอดกาแฟไม่มาม่าครบรถ
ได้ไหมแดนเซอร์ไหม
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จะฝากไว้สำหรับแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะว่าไม่ยังเนาะพี่น้องไทยพี่น้องเบิ้งเนาะค่ะมื้อนี้ตื่นตะเว้น เตรียมความพร้อมพี่น้องตากสุดตากหยังมื้อนี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ